Fluid phase ก็คือ
ครับอาจารย์
ส่วนไอ้สมการ 18 เนี่ยเป็นของ X phase หรือว่าไอ้ solid phase นั่นแหละถ้าเราสกัดอะไรนะ
สกัดน้ำมันกานพลูอาจารย์
งั้นกานพลูอ่ะ กานพลูนะก็คือ solid phase ก็คือเรา จะแพ็คใส่เข้าไปในคอลัมน์
Solid phase
ตัวนี้ก็คือ stationary ก็คือหยุดนิ่ง เฟสที่หยุดนิ่งก็คือเฟสที่ไม่เคลื่อนที่ เป็น X phase คือในนั้นถ้าเราแพ็คเป็น solid เข้าไปมันก็เป็น solid phase ส่วน mobile phase ตัวนี้ก็คือเฟสที่เคลื่อนที่ เฟสที่เคลื่อนที่ก็เป็น super critical CO2 นั่นแหละ ฉะนั้นตัว Y ตัวนี้ก็คือ super critical CO2
อืม
ส่วน X phase ตัวนี้น่าจะเป็น ตัวกานพลูอะไรนั่นน่ะ ที่เราแพ็คเข้าไป แล้วระหว่างที่ fluid phase fluid ระหว่างที่ super critical CO2 เนี่ย มันไหลผ่านไอกานพลูที่แพ็ค อยู่ในนั้นนะ
ครับอาจารย์
มันไหลผ่านเข้าไป ไหลผ่านเข้าไปมันก็จะมีการแลกเปลี่ยน เป็นการถ่ายโอนมวล ก็คือมันจะดึงสาร ที่อยู่ในกานพลูก็คือ
ยูจีนอย
นั่นแหละ มันก็จะดึงสารตัวนั้นนะ
ครับอาจารย์
ก็คือเทอมทั้งหมดเนี่ย มันก็จะถูก ดึงไปอยู่ในเฟสนี้ เฟสนี้จะเป็นเฟสที่รับเครื่องหมายมันก็เลยต่างกัน ตัวนี้ติดลบ ตัวนี้เป็นบวก ก็คือ บวกเนี่ยเป็นตัวที่ให้ก็คือมันถูกดึงไปเฟสเนี่ยเพราะว่าสองเฟสนี้มันมาสัมผัสกัน ใช่ ตัวนี้ก็จะ ถูก ดึงเข้าไป ในเฟสของ fluid มันก็จะถูกสกัดออกมา
อืม
แล้วอันนี้มันก็เปลี่ยนตามเวลาอันนี้คือค่าของเวลา เนี่ยซีต้าเนี่ย
อ๋อ
เป็นตัวแปรเวลา แล้วก็ จริงๆเนี่ยไอตัว ทั้งสองอันเนี่ยมันควรจะเหมือนกัน ตัวนี้ กับตัวนี้ สมการดูแล้วจะเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่ตรงที่มันต่างกันคือ เพราะว่า ไอ้เทอมนี้เป็นเทอมของการเคลื่อนที่ เห็นไหมว่ามัน มีการ diff เทียบกับ z ก็คือตำแหน่งมันเคลื่อนที่ได้
อืม
แต่ไอ้สมการ18เนี่ยมันไม่เป็นฟังก์ชันของ เดี๋ยว ไม่เป็นฟังก์ชันกับ z เลย ก็คือไม่เป็นฟังก์ชันกับตำแหน่งเลย เพราะว่ามันเป็นเฟสที่หยุดนิ่ง ถ้าเราไป diff สมการเทียบกับ z มันก็จะเป็นศูนย์ไป มันก็จะถูกตัดไป ในสมการ18ก็เลยไม่มีสมการ วงกลมสีฟ้านี้ มันต้องเขียน
อืม
kx by kz บวก1ส่วน Peclet อะไรพวกนี้ แล้วก็ kx กำลัง2 by kz แต่พวกนี้ถูกตัดเป็นศูนย์หมดเพราะว่ามันหยุดนิ่ง
มันไม่ได้เคลื่อนที่
มันไม่ได้ เคลื่อนที่ งั้นสมการสองสมการเนี้ยเราต้องไปใส่ใน
อ๋อ
สไลด์ แล้วก็บอกว่าสมการหนึ่งเป็นของ mobile phase อันหนึ่งเป็น stationary phase mobile phase ก็เป็น supercritical CO2 แล้วต่อไป
อืม
ตัว epsilon ตัวนี้
ครับอาจารย์
เดี๋ยวนะวงกลมสีเหลืองเนี่ย มันก็คือ รูพุนช่องว่าง ที่เราแพ็ค ไอ้ solid เข้าไปมันไม่ได้เต็มไม่ได้แน่นทั้งหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
มันยังมีรูช่องว่างอยู่ เราก็เลยเรียกมันว่า epsilon นี่แหละก็คือช่องว่าง ที่ fluid มันไหลผ่านได้ ก็คือ เราอ่านจากตรงนี้ได้เลย อ่านจากตรงนี้มันจะบอกว่า epsilon เนี่ยก็คือ ค่า void fraction หรือว่า void ปริมาตรของช่องว่าง void volume ที่ตัว mobile phase มันสามารถแทรกซึมเข้าไปได้ ก็คือมันไหลผ่านไปได้นั่นแหละถ้าเกิดไหลผ่านไม่ได้มันก็คงตันแล้วก็คงสกัดอะไรออกมาไม่ได้ ตัว epsilon ในสมการเนี่ย ก็คือเราเอาสองสมการนี้ไปใส่ในสไลด์ใช่ไหมเราต้องอธิบายแต่ละตัวให้มันชัดเจน ว่า epsilon คืออะไร ตัว y คืออะไร ตัว y คือ แบบความเข้มข้นมิลลิกรัม per กิโลกรัม ของแต่ละเฟส ทั้งตัว y ทั้งตัว x อ่ะ ต้องอธิบายเขาได้ แล้วตัว theta เนี่ยเป็นฟังก์ชันของเวลา ตัว z นั่นเป็นฟังก์ชันของตำแหน่ง ตำแหน่งก็คือระยะทางที่มันไหลผ่านคอลัมน์ ตำแหน่งมันก็จะขยับไปเรื่อยๆตามคอลัมน์ แล้วก็ตัว theta ก็จะเป็นเวลา ฉะนั้น สมการ diff ทั้งสองสมการนี้เป็นสมการ diff เทียบกับ2ตัวแปร ก็คือตัวแปรที่เป็นเวลากับตัวแปรที่เป็นตำแหน่ง นะ พอเราใส่เข้าไปในสไลด์ต้องอธิบายตามนี้ แล้วก็ ไอ้เทอมเนี้ย เทอม y เนี่ยเป็นการถ่ายโอนมวล แล้วก็ เราก็ต้องมาอธิบายตัวนี้ต่อก็คือ ty เป็น อะไรนะ ty เป็นเทอมของการ transfer จากเฟสหนึ่งไปเฟสหนึ่ง ซึ่งตัว ky เนี่ยก็คือ mass transfer coefficient ที่เราไปปรับใน Spyder ใน Python นั่นแหละ ที่บอกว่าให้ปรับค่า
อืม
mass transfer coefficient ด้วยก็คือค่า ky ตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ให้ปรับก็คือ
อ๋อ
Peglet
โอเคครับ
เราก็ปรับทั้ง Peglet แล้วก็ปรับทั้ง ky
บอกด้วยนะใช่ไหมว่าปรับค่า ตรงนี้โอเค
ใช่ เราต้องบอกว่า เราต้องปรับ ค่า mass transfer coefficient แล้วก็ Peglet number ให้เหมาะสมของแต่ละกราฟแต่ละข้อมูล
อืม
มันมี4ข้อมูลก็ ใช้ Peglet กับ ky ไม่เหมือนกัน แล้วก็โดยความหมายของ Peglet เราก็ต้องอธิบายได้ว่า Peglet มีความหมายว่ายังไง ถ้า Peglet เป็น0มันเป็นการไหลแบบไหน ถ้า Peglet เป็น100ไหลแบบไหน แล้วที่เราสมมุติค่าใส่ไปนั่นประมาณ 2.5 5 4.5 บ้าง มันอยู่ตรงไหน ก็คือเรา ต้องเข้าใจว่า Peglet มีค่ามาก เป็นการไหลแบบไหน Peglet มีค่าน้อยเป็นการไหลแบบไหน อันนี้ก็ต้องไปตีความอีกที แต่ตอนนี้ให้ เข้าใจสมการทั้งสองสมการนี้ จะได้ present ได้ เราก็บอกว่าเรามีสองสมการนี้ตั้งขึ้นมาเป็น โมเดล การไหลระหว่างสองเฟส เฟสที่เป็น stationary หยุดนิ่งกับเฟสที่เป็น mobile phase ก็คือเฟสที่ไหลได้กับเฟสที่หยุดนิ่ง แล้วก็มีการถ่ายโอนมวลก็คือมันจะโดนไอ้ที่ไหลได้เนี่ยดูดสารที่มันต้องการสกัดออกมาจากที่เป็น stationary แล้วก็ไหลออกมาเป็น product ข้างนอก ก็ประมาณนี้ คือเราแสดงสมการแล้วก็อธิบายสมการได้ว่าแต่ละตัวหมายถึงอะไร ก็ตัวหลักๆที่ต้องอธิบายได้ก็คือตัวนั่นแหละ ตัว KY KY ที่มันอยู่ใน TY เนี่ยเป็นค่า mass transfer coefficient เนี่ยก็คือตัวหลักเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่เกิด mass transfer แล้วก็ตัว Peclet number ด้วย Peclet number ก็ต้องอธิบายได้นะว่าถ้าค่าน้อยมันจะเป็นการไหลแบบไหน ถ้าค่ามากเป็นการไหลแบบไหน
อาจารย์ถ้า Peclet number นี่มันคืออะไร หาในเน็ตแล้วมันก็ขึ้นเนี่ยอย่างอื่นมา
มันคืออะไรไม่ต้องไปรู้นิยามมันก็ได้ แค่เราอธิบายได้ว่าการไหลในสมมุติแบบ ideal นะแบบการไหลเคยเรียน kinetic มารู้จัก plug flow ใช่ไหม
ครับอาจารย์
plug flow กับ well mix ต่างกันยังไง
Plug flow กับ Real Mix อะไรนะ มันคุ้นชื่อ Plug flow
นี่ให้เราไปอธิบาย
อืม
ตามนี้ไหนไหนเดี๋ยวพี่แชร์ก่อน แล้วไอ้เปิดรูป เปิด paper เมื่อกี้ขึ้นมา
เปิด paper